หลังจากเลิกลากับแฟนสาว ฟอร์มของไมเคิลกลับมาดีอย่างน่าใจหาย กำลังขาก็กลับมาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม แต่กำลังแขนลดลงไปนิดหน่อย แต่ไม่เป็นปัญหาเลยสำหรับการเล่นฟุตบอลของไมเคิล ทุกวันนี้แอสซิสต์ให้เพื่อนจบสกอร์มากกว่าเพิ่มสกอร์ให้ตัวเอง
เล่นแบบฟอร์ทีมมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ยิงเองไม่เข้า แต่ถึงจบสกอร์ไม่ค่อยได้ เพื่อนๆพี่ๆในทีมก็ยังคงรักและเอ็นดูไมเคิลเล็ก บ้างก็ดูเอ็นนะ ทุกครั้งหลังเกมที่ชนะเพื่อนๆในทีมต่างพากันไปฉลอง และทุกคนก็สรรเสริญเยินยอไมเคิลเล็กว่า King of Assist
ราชาแห่งการจ่าย
จ่ายให้ด้วยมือนี้ และชื่อของเขาก็คือ ไมเคิลเล็ก เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์ของไมเคิลเล็กนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะไปเตะบอลถ้วยของตุรกีกันนะครับ ก็จะเจอกับทีมเดิมนี่นาใช่ไหม เดนนิสลี่ เดนนิสลี่ เดนนิสลี่นะฮะ โอเคป่ะ let's go หมายเลขจ่ายบอลไปที่ อัพคาบ้าบ้าบ้า โอ้โอ้โอ้ มาเพื่อน เพื่อนพี่มาแล้ว ตบกลางให้เพื่อน โอ้โห เยี่ยมยอด แอคแอคบาบ้า นะ โอ้โห เปิดแบบเปิดยัดเลยฮะ เพื่อนมันยิงวิ่งชนอย่างเดียวพอนะ เดี๋ยวมาออกกัน อ่า โอ้โห เป็นแฟนดีใจกันกันนำกับไมเคิลเล็กครับ วิ่งทะลุช่องไปให้ แล้วก็เปิดแบบยัด เพื่อนแค่แตะเบาๆ แล้วก็เล็งทิศทางเรียบร้อยฮะ ไม่ต้องใส่แรงมากครับ ไมเคิลเล็กใส่มาให้แล้วนะ เจอกันในโลกฟุตบอล บ่อยๆนะ นี่แน่ โอ้ย ความความความไมเคิลเล็กก็ความไปด้วยฮะ มา ดาวเวส แบ็ค เติมไปแล้ว เลีโอนาร์โดมาเนี่ย อ่า ใช่ใช่ เปิดมา เลีโอนาร์โด โอเค ไมเคิลเล็ก โอ้สวยงามเพื่อน โอ้ย ตัวเดิมมาเนี่ย ใครวะ โอ้ยรุ่นนี้เขาสกัดไม่ดีฮะ เข้าทางของกาลาตาสลายนะฮะ รุ่นนี้ครับ เลโอนาร์โดครับ เปิดบอลให้ไมเคิลเล็กที่ขอบอล แล้วกองหลังเขาแย่ขามาเป็นการกลายเป็นการตั้งบอลไปให้ ฝั่งเรายิงเข้าไปฮะ ยิงได้ดีครับ ครับกาลาตาสลายนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์นะ เริ่มได้ดีครับ มาโอเคครับไมเคิลเล็กครับเชื่อมเกมไปที่แดนหน้า ให้ดาเวส ดาเวสยังไงสิ จ่ายไหม ช้าไปแล้วเพื่อนเออได้อยู่ไหลไป โอ้โหได้อยู่เพื่อน มาเปิดมาแอคบาบ้าโอ้โหติดบล็อกซูโบติก ชื่อคุณมากเลยซูโบติกเนี่ยเคยอยู่ทีมไหนวะ มันก็เล็กให้ข้างบนให้ที่บาเลลิออสนะ มาแล้วเพื่อน ครับหนึ่งมาโอเคไมเคิลเล็กได้บอล พลิกหนึ่ง หายไหลตัวบอลยิงไปเลยเพื่อนยิงไปโอ้โหติดบล็อก ไหลมายิงแบบเต็มข้อเลย แอคบาบ้าฮะจะจัดประตูที่สองให้หน่อยแต่ยิงตรงตัวไปหน่อยติดบล็อกไป มา โอ้ย โอเค พี่จับบอลเองแล้วอึบ ไหลไป มาไหลมา ไมเคิลเล็กยิงเสาแรก ติดบล็อกว่ะมาอีกทีเพื่อน มาได้ไหมเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย หลุดแล้วหลุดแล้ว ไมเคิลเล็กบังว้าวแย่แล้วโอเค บาเลออสมาที่ไมเคิลเล็กไมเคิลเล็กโยนยาวไปที่ปีกขวางเราเลียวนาโดดิคาไปโอไปเพื่อนไปไป ไม่ตามมันนะเหนื่อย ได้ไหมทำไงเพื่อน ทำยังไง จบเลย ครับไมเคิลเล็กครับ เห็นด้านล่างไปเพื่อนไมเคิลเล็กเปลี่ยนแกนไปที่ปีกซ้ายเอมเรคิลิกฮะ ยังไงต่อเพื่อน สวย โอเคสบายโกครับแล้วก็กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปครับ กาลาตาสไลเอาชนะไปได้นะฮะในบอลถ้วยสองประตูต่อศูนย์นะฮะ ครับเดี๋ยวนัดนี้นะครับเราจะไปซัดบอลลีกกันสักหน่อยนะแต่ว่า ว่าจะลงสักครึ่งเดียวนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนัดหน้าเราจะเจอบาเซลนะครับเก็บแรงไว้นะฮะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำคัญกว่า ไปเราเจอเจอกับเบซิตัสเออชื่อทีมนี้ก็คุ้นๆนะเบซิตัส
อะไรอ่านไม่ทันนะ
โอเคครับเกมเริ่มครับเบซิตัสกับกาลาตาสลายนะฮะ นัดนี้ไมเคิลเล็กตั้งใจจะลงสักครึ่งเดียวนะฮะ เพราะว่านัดหน้ามีเกมสำคัญครับเราจะต้องไป บุกเอา ชัยชนะของบาเซลมาให้ได้นะฮะ ดีเพื่อน มา วิ่งไปเลยไปเลโอนาร์โด ใช่ปะเลโอนาร์โด ไหลมาเพื่อนโอเค เอ้ยเอ้ยจะตันแล้วฝากหน่อยข้างบนมี โอ้โหเพื่อนเสียบอลเลย ผู้จัดการทีมสั่งเตือนแล้วไม่อยู่ในตำแหน่ง กลับมาแล้วครับ นี่แน่อุ้ย นี่แน่ นี่แน่นี่ไม่ไม่ได้บอลทีวะ นี่แน่โอ้ยกว่าจะได้บอล แล้วก็เสีย corner ไปด้วย เขี่ยไปเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นเคลียร์ไปก่อน เออ เห็นมาเก๊าไปมาเก๊า เออมา เรโดเห็นพี่ไหม เห็นพี่ไหมมาล้ำแล้ว เฮ้ยจกมา ฝากไปที่มา มา ไปเรียบร้อยต่อบอลก็สวยงามครับลูกนี้กาลาตาสลายขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ จาก เบน จากใครก็ไม่รู้เบอร์สิบนะฮะลูกนี้ครับต่อกันไปต่อมาไมเคิลเล็กไปจังหวะสุดท้ายแล้วก็ปาดมาให้เบอร์สิบของทีมกาลาตาสลายครับยิงกันโกสนั่นสะเทือนเลยนะฮะ โอ้โหแปะเบาๆก็เข้าแล้วพี่ นะฮะ ยิ้มยิ้มอ่อนยิ้มอ่อน อย่า เอ้ย นี่แน่มาแล้วไมเคิลเล็ก หาช่องหน่อยเพื่อนข้างล่างไปไปแล้ว killer pass ไป โอ้โห ข้างบนเพื่อนใจข้างบนมาโอ้โหอย่างว่างเลยเอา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  โอ้น่าเสียดายว่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสวนเลยนะ เอ็นคูดูนี่ชื่อนี้ก็คุ้นๆแน่ๆคุ้นมากเลย โอ้ยนึกว่าเรียบร้อยนึกว่าหาย เอเบรคิลิกโอ้จ่ายทะลุช่องสวยเพื่อน ครับหมายเลขกำลังตามมาช่วย โอ้โหยิง ยิงอัดเลยโอ้โห เดาเวทฮะ เติมมาไม่ทันครับไม่งั้นจะให้ปาดมาละ แต่ได้เป็นลูกตั้งเตะมุม corner ครับ เอเบรคิลิกเปิดมา มาไหมเพื่อนเดี๋ยวพี่ พักบอลหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงโอ้โห น้ำหนักมันได้แต่ทิศทางมันไม่ไม่ได้นะ ลูกนี้ยิงแบบ กะว่าเสียบเสียบเสียบมุมนะ ไมเคิลเล็กฮะ ทำไมมันปีดปาดปีดปาดจัง เออมาเพื่อน มาเพื่อน ลีโอนาร์โดไปเอ้ยอย่าให้บอลหลุดเออ ไอ้ข้างล่างไป ครับโอ้โหไมเคิลเล็กจ่ายมาที่เอ็มเร่โมไม่มงเหรอ ไปมงให้เขาหรือว่าเขามงสกัดวะน่ะ บล็อกหน่อย เออ ดักล่างให้เสร็จพี่น้อง มา ฝากหน่อย โอเค บอลตายแล้ว เราขอเปลี่ยนตัวก่อน ขอ ผู้จัดการทีมครับ เก็บผมไว้นัดหน้านะ โอเค เป็นการเก็บแรงไว้ครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต simulate ไปเลยไปเลยนะครับ บอล โอเค ก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เช่นเดิม นะ โอเค เอาละครับท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับแมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับ นัดนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้า ตอนเนี้ยมาดูตารางคะแนน แต้มเราจะนำปารีสไปหนึ่งแต้มก็จริงใช่ไหม แต่ถ้านัดเนี้ยเรา เราไม่ชนะแล้วปารีสชนะเนี่ย ปารีสจะกลับมาแซงเราทันทีนะฮะ ถ้า เสมอก็ยังถ้าเสมอกันก็ยังต้องไปลุ้นประตูได้ ประตูได้เสียอีกนะ ตอนนี้สอง สองลูกเท่ากันนะ ทางที่ดีที่สุดผมว่าเราชนะไว้ก่อนดีกว่า แต่ถ้าแพ้เนี่ยก็ ก็ตกไปเล่นยูฟ่าเอยูโรป้าใช่ไหมยูโรป้าใช่ใช่ เพราะมันเป็นรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกนะ ไปเราไปลุยกับบาเซลกันดีกว่า รอบนี้ก็ยังคงไม่ฟิตนะ ยังเหลืออีกออกมาเติมมาข้างหน้าละ เอาไหม เฮ้ย อ้าว หลุด ก็สวยสิ โอ้โห ขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับ ไมเคิลเล็กฮะ วิ่งไปดีใจที่มุมธงครับ ปั๊บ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 พาทีมขึ้นนำได้แล้วตอนนี้โอกาสเรา เข้ารอบแชมเปี้ยนลีกสูงมากขึ้นกว่าเดิมแล้วครับ ลูกนี้ครับ ลูกคุกคิกจ่ายรัวอ้าวหลุดมาเฉยไมเคิลเล็กก็หักขวาก็ยิงเข้าซ้าย นำอย่างรวดเร็วครับ อุ่นใจครับอุ่นใจไป ทำไปกี่ประตูแล้วครับในแชมเปี้ยนลีกสามประตูแล้ว แจ้งเกิดครับแจ้งเกิด ตอนนี้เราคุมกลางอยู่ เฮ้ยจะเปิดเหรออ่า เพิ่ง บีบนิดนึงบีบนิดนึงเออดีมากสวยมากเพื่อน ไป เราสายสวน ข้างล่างไป เออ อีกนิดนึงมาเออมาแล้วไมเคิลเล็กหลุดอีกแล้ว ไมเคิลเล็ก ไหลไปที่ลุงเฝ้าเก้าเรียบร้อย yes สองศูนย์ สวยงามครับลุง นี่ครับไมเคิลเล็กครับทะลุหลุดช่องมาแล้วก็ปาดให้ลามาเอลฟาวเกาครับหรือว่าลุงของพวกเรานี่เองฮะ ยิงกันไปแบบง่ายๆครับ นี่แน่สวยเอา เอา เออดีเพื่อนมามาเก๋าครับมาที่ไมเคิลเล็ก เพื่อนเพื่อนมึงไม่วิ่งกันเลยวะฝากที่ลุงนี่แหละ ข้างล่างไปลุงเออสวย มาเลียวโดโอ้โหหมดแรงหมดแรงจะวิ่ง ไอ้ดักหน้าเดี๋ยวฆ่าดักหลัง เออดี อ้าวผู้จัดการทีมเปลี่ยนไมเคิลเล็กออกไปแล้วครับโอเค นำสองศูนย์แล้วเบาใจครับผู้จัดการทีมนะ โอเคเดี๋ยวนัดนี้เรามารับชมเพื่อนร่วมทีมของเรากันสักหน่อยนะ น่าจะสบายๆกัน มาเก๊าไปที่โอ้ยโยนไปไหนนะทันไหมโอ้บาเบลจับได้ครับตอนนี้บาเบลมาเล่นปีกขวาแทนลีโอนาร์โดไปเนี่ย ก็จ่ายมาอ้าวหลุดเลยอ้าวแล้วมึงจะเรียกกลับมาทำไม โอเมอร์ แล้วก็อะไรเนี่ยล้ำหน้าไปโอเค ตอนนี้ก็นาทีที่เจ็ดสิบกว่านะท่านผู้ชมผมว่า ผมข้ามได้เลยนะไม่น่าจะต้องเป็นห่วงอะไรมาก โอเคเดี๋ยวเราจำไปเลย ไป โอเคจบไป สองศูนย์ ครับแล้วก็เสมอเชลซีเสมอปารีส สองสอง แน่นอนครับเราเข้ารอบแล้ว เข้ารอบอย่างสบายใจนะโอเค อ่าแต่เดี๋ยวสำหรับปารีสนี่เราไม่ต้องเป็นห่วงเขานะเพราะว่าเดี๋ยวเขา เขารอไปเล่นยูโรป้านะอืมเพราะว่าอันดับสามเนี่ยจะได้ไปเล่นยูโรป้า ใน ฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกเลกแรกนะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อบอลลีกกันดีกว่ากับ เกนเคบิ อ่าฮะ นัดนี้ฟิตไหม โอ้ นัดตะกี้อยากลองเล่นเต็มเวลาว่ะแต่ว่าผู้จัดการทีมไม่ให้ ครับวันนี้มีแดดครึ่งสนามนะครับโอ้โหมีมีเรื่องให้แสบตาแน่ อ้าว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 เกิดอะไรขึ้นจากข้างล่างมา โอเคมาที่ไมเคิลเล็ก ไมเคิลเล็กโยนไปที่ปีกซ้ายของเรา อาดาตุราน มาที่ไมเคิลเล็กอีกรอบอ้าว เอา เฮ้ย เออได้เฉย เอาลุงไปใจยังสวย โอ้โหไม่ใช่ลุงมึงเป็นใคร เอาครับไมเคิลเล็กฝากไว้ข้างล่าง ไอ้มันไล่แม่งรอเพื่อนโอเคไปรอเลยไปรอเลยยิงเอ้ย ใครเนี่ยเองเป็นใครเนี่ยมง มาโอเคโยนมาได้ดีเอาไปเลยเพื่อนเห็นวิ่งใช่ไหม ได้ไหมไม่ได้ก็มาอ้าวไมเคิลเล็กยังได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยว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  ฝากหน่อย เอา เอาขอบอลมัวซัวเอา ลำหน้าจะจะซันโวหน่อย มา ไมเคิลเล็กพลิกบอลหนึ่งทีเออจ่ายไปคือหลังย้อนหลังอึ๊บเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ครับไมเคิลเล็กฝากไปที่กองหน้าเองเป็นใครวะเนี่ยเราไมเคิลเล็กพาบอลขึ้นไป แล้วเห็นแถวสองมึงไม่เติมเหรอวะโอ้โห กูเห็นมึงวิ่งแล้วน่ะนึกเอ้ยผมเห็นมันวิ่งแล้วนึกว่า จะเติมมาอีก ดันหยุดซะงั้น บอลนี้แลกกันไปแลกกันมาเอาเสร็จไมเคิลเล็กดิเออ มาเพื่อน ข้างบนไป สวย อาด้านตุรานยังไงเอ้ยมึงไอเดียดีแต่ว่าตั้งได้อยู่มาเอ้ยเอ้ยอย่า โอ้โหไม่ได้มา มาเรามาเริ่มครึ่งหลังกันดีกว่า ครึ่งแรกนี่อึดอัดเหลือเกิน เศษเดย์ มากันเลยครับ ฝากไปที่ อ่าตัวนี้ได้เฉยมา อ่าด้านให้ไมเคิลเล็กไมเคิลเล็กเอา เอาเอาสักหน่อยดิปั่นปั่นเบาเหลือเกินโอ้โห ไมเคิลเล็กฝากใกล้ๆให้ ไปบนเลยเพื่อนเออ มา ไมเคิลเล็กกระโดดวันหนึ่งที จ่ายไปที่ มองไม่เห็นชื่อมันแสบตาเหลือเกิน ชิปมาโอเคสวย ไปเลยเพื่อน ยังไงต่อเอ้ย เกือบดีเกือบดี อิบราฮิมเฮ้ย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 อึ๊บอุ้ยอื้ออ่าเออดีมากเพื่อน มา พร้อมสวนไหมไม่พร้อมกันเลยเว้ย ไปข้างหน้าดิเออ ทันทันทัน ทันก็มาเลย เออ ไม่ถึง เอาละเราดักกลางอยู่ละ อย่าให้มันเปิดก็พอ อุ้ย แทน ออกทุ่ม อ่าแล้วผู้จัดการก็เปลี่ยนไมเคิลเล็กออกไปแล้วครับท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยว ข้ามแบบอันแรกไปเลยนะ สกอร์ก็คือศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่าเดี๋ยวรอบนี้แล้วก็ มาเจอกับ เดนซิลิเดนนิสเดนนิสลี ก็อ่านไม่ถูกอีกสักทีนะ เอออันนี้เจอรอบสองนี่หว่าใช่ไหมบอลถ้วยใช่ใช่ รอบแรกเราชนะเขาไปเท่าไหร่วะ รอบแรก สองศูนย์ โอเค รอบนี้ก็ ไม่ต้องซีเรียสมากเรานำมาแล้ว สองศูนย์ ไป let's go แล้วไหนไมเคิลเล็กอ่ะ อ้าว ไมเคิลเล็กไม่ได้ลงว่ะ ผู้จัดการทีมสั่งพัก โอเค ไม่มีปัญหา ไป จะไปแพ้ อ้าว อ๋อ นึกว่าแพ้ สามศูนย์ <laughs> โอเค โอเค นี่คือเราชนะ ตกใจหมดนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อนไปลีกกับซ้อมวันสักรอบหนึ่ง ตอนนี้ใกล้จะขึ้น แปดสิบหก แล้ว overall พลังนะฮะ vision จะ เก้าสิบเก้า แล้ว มันทะลุร้อยได้ไหมเนี่ย vision เดี๋ยวลองดู ถ้ามันเต็ม เก้าสิบเก้า แล้วอาจจะไปเปลี่ยนเป็นฝึกอย่างอื่นบ้างนะ โอเค บอลลีกเราจะเจอกับ เค ซีรีสปอร์ <laughs> อ่านยากยากบอลซุปเปอร์ลีกนะ อ่า วันนี้ฟิตเต็มร้อย เต็มถัง ไม่ขึ้นเลย โอ้โห สีเสื้ออย่างนี้ เออผู้จัดการดีวะ ผมอยากพัก <laughs> โอ้ย เดี๋ยวลองเล่นดูสักแป๊บหนึ่งถ้าไม่ไหวก็ค่อยว่าอีกที สีเสื้อก็ชนกันเหลือเกิน ใช่ใช่ไหม เอากลางไปก่อนดีกว่า เห็นชัดกว่า เอ้ย นี่มันเด็กใหม่แล้ว อ้าว ไมเคิลเล็กหลุดว่ะ เฮ้ย กระชากไปหนึ่ง แล้วก็ยึดไปเรียบร้อย เอ้า โอ้โห อุตส่าห์แบบเลือกบุกเต็มที่แล้ว กะว่าหนีมือรักษา หนีมือผู้รักษาประตูแน่นอน โอ้โห หนีจริงๆ แต่ไม่เข้า อืม ได้ไหมเพื่อน ได้ไหม ไหนเพื่อนเราอยู่ไหน เอากลางไปก่อน เห็นชัดดี มา เออ วิ่งลายไปสวยๆ สวยๆ ยิง สวยงาม มิสเตอร์ เจ อาร์ ชื่ออะไรวะ นี่ใครเด็กใหม่นี่หว่าใช่ไหม หรือว่าเด็กปั้นทีมเรา ตลาดยังไม่เปิดก็ต้องเป็นเด็กปั้นทีมเราสินะ ทำลายได้ดีมากเลย ไอ้หนู โอ้โห ขอบอลพี่ก็จัดให้นะ โอ้โห ยิง โอ้โห แรงรุนแรงมาก มิสเตอร์ เจ อาร์ ดี ไอ เอ จี เอ็น อี ดี อาร์ จี เหรอ จี เอ็น เดี๋ยวไปดูชื่อชัดๆอีกรอบ เอ็มบายี่ เดจี มั้ง <laughs> จะเรียกมันยังไงดีวะเนี่ย เออ มองใครไม่เห็น มองเห็นแต่กองหน้าน้องใหม่เราเนี่ย อ่า เอาไปน้อง มิสเตอร์ เจ อาร์ เรียกไปอย่างนี้ดีกว่าง่ายดิ เปิดมาเลย เปิดมาเลย มันไม่เลยดิ มันไม่ถึงด้วย พวกเฟลเกาเลียวนาโดหายไปหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอลิเวอร์มึงใจเย็นอึ๊บอุ้ยโอ้โหเซฟไปได้ไงวะ เออ มา แล้วก็จบเวลาครึ่งแรกไปครับโอ้โห นำไปหนึ่งศูนย์ครับกาลาตาสลายฮะ โอเค มองไม่เห็นใจเย็น เอาจะใจอีกตัวไปตัวนั้นเฉยเอาไม่ไม่ไม่ขึ้นเลยกระชากหลุดไหมอึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราอยู่ไหนเพื่อนเราอยู่ไหนมีใครเป็นเพื่อนเรายกมือขึ้น นี่ไงเห็นนี่นี่ชัดคนเดียว ยิงเลยเพื่อน เอ้ย อ่ะดู ไมเคิลเล็กกระชากไปข้างหน้าหาเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเราอยู่ไหน ข้างบนเห็นแล้วไป งามเอมเร่คิลิกไหลมา ไหลมาให้ไมเคิลเล็กกระชากขึ้นไปอีกรอบ ไหลไปใกล้ๆยิงอย่าติดกันเองเยี่ยมโอเมอร์เบเลม โอเมอร์เบเลม อืมเยี่ยมมากครับไมเคิลเล็ก assist ไปเป็นสองลูกแล้ว สีเสื้อไม่ใช่ปัญหาครับบอกเลย แต่ตอนนี้ตาลายแสบตามากนะ เห็นไมเคิลเล็กไหลเบาๆให้ที่เบแลมเบแลมนะตอนแรกจะหายจะไหลให้กองหน้าเราเนี่ย ไอ้มิสเตอร์ เจ อาร์ เนี่ยโหไอ้นี่มาแย่งตัดทัดซีนไปตัดซีนไป ยัง ยังไม่เปลี่ยนไมเคิลเล็กอีก ไปแล้วมิสเตอร์ เจ อาร์ ผู้ยิงประตูเราสองคนถูกเปลี่ยนตัวออกไปหมดแล้วนะ เหลือแต่ไมเคิลเล็ก โอเค ฝากมา สวย สวย สวยทำไมมึงทำออกวะ เอาแล้วครับไมเคิลเล็กครับเปลี่ยนตัวออกไปแล้ว โอเคสบายสบายครับนำไปสองประตูต่อศูนย์ แสบตามาตั้งนาน จบเกม สองศูนย์ ครับโอเค เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะพักกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถือว่าคลิปนี้นี่ก็ทำผลงานกันได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับเพราะว่าเราได้ผ่านบอล ผ่านเข้ารอบบอลแชมเปี้ยนลีกนะฮะแล้วก็บอลถ้วยที่เราเจอกับทีม เอ่อทีมไก่สีเขียวสีดำเนี่ยเออ บอลใน บอลถ้วยในบอล ลีกตุรกีอ่ะชื่อถ้วยอะไรไม่รู้ดูไม่ได้นะ โอเคก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับยังไงขอขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะ โอเคยังไงวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ